ครับผมสวัสดีครับผมร้านสุนามินะครับ คันนี้ก็เป็น Scoopy นะครับ Scoopy i นะคันนี้เป็นรถมือสองลูกค้าซื้อมานะครับ มาทำพ่วง ก็สภาพดีนะครับรถสภาพดีก็มาใส่พ่วงก็ขับสบายๆเลยนะ อย่างสวยงามนะครับ พ่วงเราก็เป็นรุ่นใหม่ถอดง่ายนะครับ มีไฟหน้าไฟท้าย ไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับเปิดไฟให้ดูหน่อย นะครับ เวลาเราเปิดไฟหน้าไฟหรี่ออกเลยนะครับไฟเลี้ยว เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวก็ต้อง ออกด้วยนะครับ ข้างหลัง LED นะครับเลี้ยวออกด้วยเบรกออกด้วย โอเคสวยงามเลยนะครับตะแกรงเป็นสแตนเลสนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการสีดำเราก็พ่น powder coat นะครับตัวนี้ คันนี้เรายึด3จุดนะครับรถแข็งแรงนะฮะรถคันนี้จะไปให้ เช่านะครับเราจะทำให้แข็งแรงที่สุด นะฮะ ไม่งั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าฝรั่งขับ เอาไปพัทยา ต้องแข็งแรง โอเคนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองคุยกันนะครับผมร้านสุนามินะครับ 087-085-4576 ช่างตั้ม คันนี้เป็นรถอะไรนะยี่ห้ออะไร ยามาฮ่าแต่ว่าไอ้2ล้อหน้านะ คันนี้ ยามาฮ่าสวยงามนะครับคันนี้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูโอเคครับผม สวัสดีครับ